ไม่เห็นต้องเครียดเลย
นี่อะไรเครียดดิอยู่กับมึงเนี่ยเครียด
เครียดทำไม
เดี๋ยวร้องเพลงมั่ง
เออ
เดินมาโหหลังน้องเขาดีว่ะ
วาย
นู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่น
อืม
ว่าจะเป็นคนอย่างนี้วะ
พูดดิว่าไม่ดี
ดี
นะ
ก่อนอื่นใดนั้นค่ะที่ขั้นสุดท้ายของดีครับทางนู้น
สวัสดีครับผู้ชมครับสวัสดีครับอ๋อทางนี้เหรอสวัสดีครับ
บอกโปรโมชั่นท่านผู้ชมหน่อยย้ำอีกที
เดี๋ยว ง่ายๆแบบนี้นะ ผมเนี่ย จัดเตรียมร้านสถานที่ในร้านอาหารร้านหนึ่ง เป็นร้านชื่อดังในเกาะเกร็ดชื่อร้านโรงสีสตูดิโอปิดโซนไว้โซนหนึ่งไว้สำหรับลูกค้า
อืม
ของดีคาเท่านั้น
อืม
เซตอาหารเนี่ยเป็นเซตอาหารชั้นเยี่ยมที่เป็นชื่อดังของร้านนี้เลย
ผมรู้เมนูเลย
มีอะไรบ้าง
ถั่วลิสง
อ่าฮะ
อบเกลือเม็ดมะม่วงหิมพานต์
แล้วก็ อ่าฮะ
ไข่เยี่ยวม้า
ครับ
แฮมแช่เย็น
อ่าฮะไม่ใช่เย็น
แล้วก็น้ำคนละขวด
คนละขวดใช่ครับแล้วก็มีน้ำแข็งคนละสองก้อน
ใช่
ครับแต่ถ้าใครทำให้ไม่ละลายก่อนกลับได้รับรางวัลด้วยอะไรวะไม่ใช่
แล้วรางวัล ไม่หรอไม่ใช่
นะครับผมเราเตรียมอาหารเป็นเซตไว้ให้ทุกท่านเลยนะครับพร้อมกับร้านอาหารร้านนี้อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
อ๋อ
ร้านนี้ชื่อร้านโรงสีสตูดิโอจะเตรียมไว้สำหรับใครไว้สำหรับลูกค้าที่ออกรถภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้เท่านั้นครับ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
ให้สิทธิ์รถหนึ่งคันต่อสองท่าน
หนึ่งกาแฟนะเอาคนติดตามไปหนึ่ง
อ่ะ เอาคนติดตามไปหนึ่งหนึ่งหนึ่งคันต่อสองท่านอ่าก็แล้วแต่ท่านไปใครก็ได้และเป็นเดือนแห่งความรักเราจัดเตรียมบรรยากาศที่ดีที่สุดไว้เท่านั้นยังไม่พอ เท่านั้นยังไม่พอ ครับ
ถูกแล้วล่ะ
ครับ
ยังไม่ดู
โอ้ ไปไปไปดูตรงนั้นไหมไปไหม
เท่านั้นยังไม่พอตรงนู้นเลย
อ่าอ่า ครับพี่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 โกนั่งนี่พี่โกนั่งนี่ อ่ะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาครับครับครับโอเค
สวัสดีค่ะ
ครับเออมาช่างมันช่างมัน เท่านั้นยังไม่พอนะครับเราจะพาทุกท่านที่มีสิทธิ์ไปร้านอาหารร้านนี้กับเรานะเราจะพาทุกท่านล่องเรือรอบเกาะเกร็ดเพื่อพาไปดูบรรยากาศตอนจังหวะ sunset ไปถ่ายรูปจังหวะพระอาทิตย์ตกพร้อมกับถ่ายรูปกับเจดีย์เอียงที่เป็นเอกลักษณ์ของเกาะเกร็ดนะครับร้านนี้ชื่อร้านโรงสีสตูดิโอพร้อมกับล่องเรือมีไว้สำหรับลูกค้าที่ซื้อรถกับดีคาภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะครับฉะนั้นแล้วถ้าทุกท่านเห็นเทปนี้แล้วหรือเห็นรถคันนี้แล้วชอบใจรีบติดต่อมาทางเบอร์ที่เราขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ
ค่ะ
อ่า
ถามตรงๆอย่าโกรธพี่
ตรงตรง
ชอบชอบค่ะ
เออ
แบ่งเนื้อนมให้เมียพี่สักสองเซนได้ไหม
ไม่ต้องแบ่ง
กี่เซนนะ สองเซน
สองเซน
อ๋อ
เดี๋ยวหนู พี่อนุญาตไหมเดี๋ยวหนูโทรคุยเลย
เอาไม่อนุญาต
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คุย
เขามีเคสรีวิว
เดี๋ยว
<laughs> มีเคสรีวิวให้
เหรอ
ใช่
เดี๋ยวพาไปเลยหนูมีคลินิกแนะนำ
เมียพี่อยากทำพันห้าซีซีอ่ะ
ทำเท่าไหร่นะ
พันห้า
กี่กี่สูบ ตอนนี้ซีซีนี่กี่สูบ
สี่โซ
สี่สูบทะแยงตุ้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 งอย่างนี้เลยเหรอ
พันห้านี่ ข้างเดียวด้วยนะพันห้า
ถูกเมียกูต้องการอย่างนี้
โอ้ย นี่เป็นนางมนโทด้วยป่ะ
เมียกูชอบไม่เหมือนใคร
ไม่เหมือนใคร
ชอบข้างเดียว
ข้างเดียว
แล้วเวลาซักผ้า
เป็นยังไงวู้ฮู้ได้ได้เหรอน่า
แล้วเวลาแบบหัวโมโหก็สะบัด
บับ นี่ปากแตกอย่างนี้เลย
เออ
ครับผม
ทำงานยังอ่ะ
พร้อมยังคะ
เขาทำงานกันตั้งนานแล้ว
อ่าวให้ทำแล้วเหรอ
ค่ะ ค่ะ
เออ
รับงานนะคะอ่ะเดี๋ยวน้องก็จะทำงานได้ต่อเมื่อ ตึ้ง ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
ฟองเบียร์
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกูนะไม่เกี่ยวกูนะ
เอาเอาเอากูก่อนสิเอากูก่อนสิ
อันนี้ไม่เกี่ยวกูนะ
เอากูก่อนสิ
อันนี้ไม่เกี่ยวกูนะ
เอากูก่อนสิ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวเลย
แล้วน้องก็จะทำงานได้ก็ต้องเรียกไง
เอามาสิไอ้หนู
อ้าวฟองเบียร์ทำงานลูก คุณคุณไหมป่าฟองเบียร์ทำงานลูก
เออ สภาพเนี้ยคือรถทีไรเนี่ย
เออ เป็นยังไง
เปิดกระจกนะเอาเอาหน้าโต้ตลอดเลย
เออ
เดี๋ยวเสื้อหอม
อืม
ชอบเสื้อเขามากเลย ลองหันหลังให้กล้องดูหน่อยได้ไหมครับ ปึ๊บดูดิ โอ้โห ไง
พี่กระตุกหลุดเลยป่ะ
ไม่หลุด
พูดจริงพูดเล่น
ล่ะคะ
ใช่ ก็มันเป็นสายร้อยไง
ไม่ไม่ ไม่มีหลุดเลย
ไม่หลุด
ที่ขอดึงได้ป่ะท่านผู้ชมคาใจนะหันหลัง
ได้ ดึงดึงแล้วแต่ว่าห้ามแกะนะ
ออกมานี่สิ
ไม่ไม่ไม่พี่ พี่พี่จะดึงข้างหลังใช่ไหมถ้าดึงแล้วมันหลุดใช่ไหมงั้นพี่มึงอะไปดึงข้างหลัง
อ่ะ
กูอยู่ข้างหน้าเนี่ยไม่เป็นไง
เนี่ยเนี่ย
ไม่เป็นไง
มึงแม่งไปอย่างนี้ตลอดเลย
ค่ะ
มึงก็ไปอย่างนี้ตลอดเลย
อ่ะพี่ลองดึงดู
ไม่เอาไม่ดึงแล้ว
ดึงหน่อยดิ
เดี๋ยวน้องเขาโป๊ะ
อืมดึงหน่อยดิ
ไม่เอาน้องเขาโป๊ะ
อืม
เรามากันครั้งนี้ครั้งที่สี่แล้ว
ใช่ครับคันนี้คันที่สี่ครับพี่ใช่ครับ
ครั้งที่สี่
ครับ
หันหน้าไปลูก
อ่ะ
ครับ
หันหน้ามาเออ
อ๋อหัน
ครับผม
ครั้งที่สี่แล้ว
ได้แล้วค่ะ
ใช่ครับ
เราไม่ได้พูดคุยกับน้องเขาจริงๆจังๆเลย
ไม่ได้พูดคุยกับน้องเขาเลยใช่ครับพี่ใช่ครับ
ฟองเบียร์เป็นฉายาหรือเป็นชื่อเล่นจริง่
ใช
เป็นชื่อจริงๆ
ๆชื่อจริงๆชื่อน้องฟองเบียร์
ใช่ชื่อเล่นจริง
ครับ
ชื่อจริงชื่ออะไรลูก
พิชยา
สเงียม
ไม่สเกียมไม่ใช่
สมศรี
ไม่ใช่สเกียมมันแก่ไปเออ
กูก็ไม่รู้กูเห็นพี่ตี้สวยๆอ่ะ
อ่า
ชื่ออะไรใบเฟิร์นค่ะ
อ่าชื่อจริงเหรอคะ
ชื่อ ชื่ออะไรใบหม่อนค่ะ
อ่า
ชื่อจริงนามสกุลบัตรประชาชนนะ
อ่าอ่า
อีเงียม
เยี่ยม
สมโพธ
อ่า เฮ้ยสมโพธิมาด้วยเหรอโ
สมพูด
เออ
หนี่เป็นคนอยู่ในวัดนะดิโอ้ชอบศาสนาอ่าฮะอ่าฮะ
อะไรอย่างเงี้ยตลอดเลยอ่ะ ชื่อจริงชื่ออะไรลูก
ครับ
พิชยาค่ะ
พิชยาแต่นี้เพิ่งเปลี่ยนเมื่อสองปีที่แล้ว
อ๋อ เปลี่ยนเปลี่ยนไปทำไมวะ
อุ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
ใช่
ทำไมอ่ะ
นี่นี่เพิ่งเปลี่ยนเมื่อสองปีแล้ว
คุณรู้ได้ไงวะ
รู้ได้ไงอ่ะ
ชื่อตามบัตรประชาชนตอนเกิดรู้ว่าเขาชื่ออะไร
ชื่ออะไร
ชื่ออะไร
เออนั่นน่ะสิชื่ออะไร
ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่อแรกมีมีเปลี่ยนชื่อเหรอ
ไม่รู้
หนูเปลี่ยนชื่อหนูเปลี่ยนชื่อหนูเปลี่ยนชื่อหนู
ใช่ไม่เป็นชื่อ
ครับ
มี หน้าที่การงานอะไรบ้างตอนนี้ลูก
ฟองเบียร์
คะ
มีทำงานอะไรอยู่ตอนนี้
อ๋อตอนนี้นะคะทำฟรีแลนซ์นะคะพิตตี้ เอ็ม ซี ถ่ายแบบ เอ็ม ซี ไม่ได้
อะไรนะ
ฮะ
ถ่ายแบบถ่ายอะไร <laughs>
ถ่ายแบบ เอ็ม ซี ไม่ได้
M M C ไม่
ใช่
แต่แต่มึงพูดว่าพิตตี้
ได้อ่า เอ็มซีไม่ได้
เอ็ม ซี
อ่า
กูเชื่อแล้วแหละว่ามึงเป็น เอ็ม ซี ไม่ได้
เพราะยังมึนอยู่เลย
อ่า
ครับ
ตอนนี้ไอจีมีคนติดตามกี่คนลูก
แค่
ตอนนี้ก็ประมาณแสนนิดๆเองค่ะ
แสนนิดนิดดังกว่า
ใช
อ๋อ
พวกเราอ่ะ
่
แสนนิดๆเองเหรอคะ
ดังกว่าพวกเรา
มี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 ช่อง YouTube เป็นของตัวเองหรือยังคะ
ยังไม่มีเลยว่าจะ
โดย โดยส่วนตัวมีมีช่องอะไรเป็นของตัวเองบ้างคะ
ตอนนี้หรอ
ค่ะมีมีช่องอะไรเป็นของตัวเองบ้างไหมคะ
เอาทำเสียงแบบพี่พี่แจ๊ดด้วย
เออเออบรรทัดทีมีช่องเป็นของตัวเองอะไรบ้างครับ
ตอนนี้ยังไม่มีเลยแต่ว่าวันนี้ก็คิดว่าอยากจะมี
ล่ะครับ อ๋อโทษทีมีช่องแช่แข็งไหมครับ ถ้ามีช่องแช่แข็งจะฝากไปแช่หนึ่งอันครับผม
ไอช่องเนี้ย แข็งอย่างเดียว ไม่แข็งแช่ไม่ได้
ครับช่องแช่แข็งครับ
แต่ว่า น่าจะเต็มนะที่บ้านหนูอะ
ไม่เต็มครับยังเหลือ
รู้จักรู้จักเกียงเกียงขูดไหมลูก
ครับ
ช่องฟีดไง
<laughs> จอช่องฟีด
บางทีไม่ได้แช่น้ำแข็งไป
น้องเขาเหมือนตู้เย็นไงรางตัวเล็กๆมินิเหมือนตู้เย็นเอามีมีช่องแช่แข็งด้วย
คนติดตามแสนคนไม่ธรรมดานะ
ไม่ธรรมดาครับ
แล้วก็ผมเห็นเข้าไปดูใน ไอ จี แอบส่องมาเป็นนางแบบของ
เป็นไง
Rush Magazine ด้วย
ลัชด้วย อ๋อ
R U S H Rush Magazine
อาร์ ยู เอสเอส มีตำแหน่งไหมครับ
นะครับ
ค่ะ
เป็นตำแหน่งอะไรครับตอนนี้
เทพธิดา Rush ขวัญใจ
มิสแกน
ขวัญใจช่างภาพ
มา
<laughs> ไม่มี
ก็คือมีนามสกุลก็คือพอเราได้ถ่ายแบบกับลัชก็คือจะมีนามสกุลของลัชอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
ใช่เป็นเพื่อนกับน้องสาวผม
อ๋อ เฮ้ยพูดไปเล่น
วันเลน
วาเรนติโน รอสโซ
ไม่ใช่ชื่อวาเลนก็วาเลนอย่างเดียวสิ
ถามมาดิผมชอบเรียกมัน
อ่ะฮะ
วาเรนตั้งแต่ตอนนั้นรู้จักกันมาตั้งแต่ยังไม่มีผัว
และตอนนี้
แล้วตอนนี้
มีผัวเปลี่ยนไป
เฮ้ยมีผัวเปลี่ยนไปหมายความว่า
เมื่อก่อนแบบโหเกี้ยวกาดนะเจอเราพี่ก้าวได้เลยนะเดี๋ยวนี้ตั้งแต่มีผัว
อ่า เฮ้ย เป็นยังไง
ไม่ค่ะ
นี่
พี่อยู่ห่างค่ะ
อยู่ใกล้ๆไม่ได้
อยู่ใกล้ๆเขารักผัวเขา
อ๋อรักผัวเขาอ๋อ
เออรักผัวเขาก็ใช่ไหมเดี๋ยวนี้เปลี่ยนไป
นี่บอก
ข่าวน้อง
เนาะตั้งแต่มีแฟนเนาะ
น้องก็น่ารักเหมือนเดิม
เหรอ
ใช
อ่าในในอันนี้อันนี้ในมุมเพื่อนไง
่
เอามุมเพื่อนเขาเพื่อนกัน
ค่ะ อ่าเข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 ามีแฟนไปแล้วมีไหมมีไหมมียังมียัง
อาถามว่าตรงๆผมว่าแฟนคลับอยากรู้มีแฟนยัง
ไม่ไม่มีมีมียังมีแฟนยังคะ
ไม่มี
ไม่มีเพิ่งเพิ่งเลิกมาหรืออะไรทำไมต้องหันหลังอ่ะ
ไม่มีเลย
ฮะ <laughs> ไม่ได้เลิก
เพิ่งเลิกหรืออะไร
ค่ะค่ะ
สเปคผู้ชายเป็นไง
สเปคผู้ชาย
บอกเลยบอกเลยบอกเลย
ตอนนี้เหรอ
อ่าเออเออเออ
อืม
เมื่อก่อนมีสเปคนะ ตอนนี้ไม่มีแล้ว แต่ว่าชอบคนตลก
ไอ้พี่ก้าวเชียงใหม่เชียงใหม่
บอกเลยนะ
ใช้เมียงนี่ใช้เมียงนี่
คู่อะไรของมึงเนี่ย กูว่าแล้วงานนี้ต้องมีฆาตกรรมกันอ่ะ
ไอ้ไอ้ตอนหนึ่งตอนหนึ่งตอนหนึ่ง
แบบนี้ชอบไหม เหมือนโรคจิตนะ
ตลกเกินไปไหมครับแบบนี้
ชอบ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 ค่ะ
ชอบ
อ่าชอบคน
อ๋อชอบพี่เหรอคะ
ชอบผู้ชายตลก
ชอบผู้ชาย
ใช่ชอบคน
ดูแล้ว
ตลก
ตลก
มีความสุข
ใช
ครับ
เวลากลับ่มาจากทำงานเหนื่อยๆ
ใช่ใช่
แล้วก็เจอแฟนที่มันสนุกสนานกับเรา
อ่ะจริงๆมันรีแลกซ์นะผมว่าใช่
อ่าจะไม่ไม่ใช่กลับมาแล้วก็แบบโหเครียดเอ่อทั้งวันแล้วก็แบบดูแลหน่อย
โหนั่งเครียดทั้งวัน เคยเคยเคยมีแฟนที่แบบจริงจังกับชีวิตไหมครับวันๆเครียดแต่เรื่องงานแบบกลับบ้านมาแล้วแบบโอ้ดูดาวโจนส์วันนี้สิดัชนีไม่ดีไม่ work เลยดู เอ็ม อาร์ ไอ ที่มันพุ่งขึ้นตลอดเวลาอ้อเครียดมาก
ไม่ค่อยมีคนที่มีความรู้ขนาดนั้นนะพี่
อ่าเหรอ
อ่ะ อ่าชิบหายตลอดชีวิตมึงเจอแบบไหนมาวะ
อยากมีคนมีความรู้ไหม
ตลอดชีวิตเขาเจอแบบไหนมาวะ ครับ
ช็อตครับครับ
ครับผม
น้องก็ช็อตครับ
ครับครับ
ไม่น้องก็น่ารัก
ครับ
นะครับแล้วก็ติดตามผลงานน้องก็ได้ไอจีชื่ออะไรเปิดวาร์ปหน่อยเนาะ
ค่ะ ฟองเบียร์ underscore อาร์ เอส ซี ค่ะ
จองคิวยากมากนะ
โอเค ใช่ใช่
จองคิวยากมากคนที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกน้องเขาไม่ว่าง
ว่าง
ไม่ว่าง
ติดถ่ายรายการฟุตบอล
อ๋อรายการฟุตบอล
เจ็ดแปดเก้าสี่สิบเอ็ดสองสามสี่เดินสายต่างจังหวัด
อันนี้ก็ไม่ว่างอ๋อเจอสายต่างจังหวัด
ไปเปิดโชว์ตัวของนิตยสารราชเขา
เปิดโชว์ตัว อ๋อเปิดอ๋อครับครับ
สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
อันนี้ก็ไม่ว่าง
สักชุดฮะ
<laughs> ซักชุดของเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ว่างไม่มีอะไรทำ
เอาว่างอยู่ไม่ได้ทำอะไร
เนี่ยมุกคลาสสิกก็ได้เล่นไป
เออ
อาจจะไม่ฮามากได้อมยิ้ม
ได้ยิ้มมุมปาก
และยิ้มมุมปาก
เยี่ยมแล้วครับ
นะครับวันนี้น้องก็มาร่วมกับเราด้วยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
วันนั้นเข้าเรื่องกันต่อคันสุดท้ายของพี่โอมดีค่ะคันนี้จัดหนักจัดเต็มให้พี่โอมเขาหน่อย
ครับ ครับ ได้เลย
คันนี้เป็นรถยี่ห้ออะไรลูก
Honda City
City แล้ว City แล้วกูเชื่อแล้วมึงเป็น เอ็ม ซี ไม่ได้จริง
Civic Civic ขอโทษ
Honda Civic
ซีวิกซีวิก
ได้
สีแดงชอบไหม
มุกมุกชอบ
สีแดงชอบไหม
ชอบค่ะ
ถ้าสุภาพบุรุษขับ Civic สีแดงมามาจีบ ถ้าขับสีเหลืองมาเหมือนคันโน้น
อ้าว
ถ้าขับสีดำเหมือนคันโน้น
ว้าว
อ่ะแสดงว่ามึงชอบสีดำ
ด้วยด้วยเสียงที่เปลี่ยนไป
มันบ้าอย่างเงี้ย
ด้วยด้วยด้วยเสียงที่เปลี่ยนไป
ชอบสีดำชอบสีดำ
เดี๋ยวตอนนี้พี่พี่กำลังจะทำรายการทาง YouTube รายการหนึ่งชื่อรายการรถตู้หรรษานะครับเราเราใช้รถคันนี้เลย
ค่ะ ช่องอะไรคะพี่ช่อง
ช่อง Dcar Channel
กูคิดออกเลย
ไม่ใช่ช่องแข็ง
ใช่
รายการ
ใช่ปะ
ไม่ไม่ใช่ช่องแข็ง
นี้นะ มีคนขับคนหนึ่ง
เราจะพาไปดูรถตู้คันนี้
เนี่ยมีคนขับคนหนึ่ง
คันนี้มันจะชื่อรายการว่ารถตู้หรรษานะคะ
แล้วก็ มีรวมกันอยู่ข้างหลังแล้วก็
แล้วก็
ข้างในมันจะมีอะไรอะคะมีของ
ชวนคุยแป๊บก่อนช่วงอะไรกันเนี่ย
มัน
เล่นเยอะเหรอ
มันก็จะมีการหรรษาบนรถคันนี้นะคะอันจะขึ้นขึ้นค่ะขึ้นขึ้นเลย
อ๋อ
ค่ะ อะไร
โอ้ยน่าสมาร์ทมาก
ไม่มีอะไรผมมาดู
ไม่มามาซ้อมถ่ายรายการไงรายการใหม่
อ๋อจะอ๋อบอกซีเควนซ์ให้น้องเข้าใจ
ใช่ใช่คือชื่อรายการว่ารถตู้หรรษาน้อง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 ต้องไปนั่งเบาะโน้นค่ะน้องเบาะโน้นค่ะ
อ๋อครับ น้องน้องของหนู
อ่ะ
ไม่ต้องรีดิวไว้รถ
โชคดีนะเดี๋ยวปิดไมค์แป๊บ
ใจถึงถึงหน่อย
อะไรนะ
ทำอะไรใจถึงถึงหน่อย
ไอไอคนกับผมอะผมเคลียร์ได้ไอคนของเขาผมเคลียร์ไม่ได้วะ
ใจใจถึงถึงหน่อยเล่นอะไรอ่ะ
เออ เอาละคราวนี้ร้อน
ประตูมึงพังกูไม่รู้ล่ะอ่าถ้ามึงพยายามเปิดกูก็พยายามดันอ่ะ
มี
บอกตรงนะ มันพูดอยู่ว่า ถ้ามันมีหญิงมาเนี่ย
เห็นไหม
อาการเปลี่ยนนะ
พี่บอกแล้วว่าคันนี้
อาการเปลี่ยนนะ
มัน
ไม่ตลกเหมือนเดิมนะ
ใช่ใช่เดี๋ยวพี่ทำรายการใหม่ชื่อรายการว่ารถตู้หรรษาตอนนี้พี่กำลังขาดพิธีกรหญิงอยู่คราวนี้พี่ก็เลยคิดว่าพี่จะเอาพิธีกรหญิงมามามาอยู่บนรถคันนี้ด้วย
ไม่ตลกเหมือนเดิมนะ มันเนี่ยหลายครั้งแล้วนะ ไอเนี่ยมัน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 
ค่ะ
อ่ะ
ตอนนี้คุยเรื่องงานเหมือนเดิมคุยแบบโชว์เหลือโชว์อะไร
พี่โก้ พี่เชษฐ์
เรียกอยู่เว้ยเรียกอยู่ข้างในเว้ย
พี่เชษคะ
พี่โก้ อ้าว
ไอ้เหี้ยอยู่นู่น
เฮ้ยรถตู้หรรษาของจริงว่ะ
แล้วกูคุยกับใครวะ
ไปทำอะไรอ่ะ มันมีสองฝั่งรถตู้มันก็สไลด์สองฝั่งไง
กูเห็นเงาในกระจกแล้วถูกต้องเล่นไง
อ่า <laughs> ตอนแรกผมกะบึ๊บบับบึ๊บบับให้รถมันเขย่าแต่ว่าแต่ว่าตรงๆนะข้างในมันโคตรร้อนเลย <laughs> ครับผมครับ
เข้าเรื่องเข้าราวดีกว่า Honda Civic คันนี้เป็น Civic เอฟ ดี
เอฟ ดี Dog ครับ
เป็น Civic ที่ต่อจากตัว Civic อี เอส
อี เอส หรือ Dimension
อ่า Dimension ต่อออกมานวัตกรรมเปลี่ยนโลก
ใช่ครับ ครับ
คือเปลี่ยนพื้นฐานทั้งหมดของ Honda ไปเลยหนูฟังก็จำพี่ไว้ฟองเบียร์หนูได้เป็น
ครับ
เอ็ม ซี ในอนาคต
ครับ
คันนี้เป็น Civic รุ่นแรกที่ทำตลาดออกมาและเป็น Civic ที่ขายดีอีกหนึ่งรุ่นของบริษัท Honda Motor ประเทศไทย
ครับ
ซึ่งออกมาจากโชว์รูมไม่มีสีแดง
ไม่มี
นี่กำลังเปลี่ยนรถเขาเรียกว่ารถกลับสี
ถูกต้องครับ
ภาษาเต็นท์รถเขาเรียกว่ารถกลับสีลูก
ใช่
รถกับสี
คือจากเดิมเป็นสีขาวสีเทาสีบอลสีดำ
ค่ะ
เจ้าของไม่ชอบใจ
ใช่
เอาเข้าอู่สีไปพ่นสีแดง
ครับ
ก็คือกลับ
เออ
ก็เลยกลับสีถ้าหนูว่ารถหนูสีขาวหนูอยากชอบสีชมพู
สีใช่ไหม ถ้าสม
หนูก็บอกพี่คะกลับสีให้หนูเป็นสีชมพูหน่อย
อ่า อ่าใช้มันถึงใช้คำว่ากลับสีได้
ถ้าคำว่ากลับสีช่างจะรู้เลยว่าซอกประตูพ่นให้แต่ห้องเครื่องไม่พ่น
ใช่ ใช่ ถูกต้องครับ
อ่า
อ๋อถ้าทำสีคือทำทั้งคันเลย
ใช่ครับ
ถูกต้อง
ถ้าถ้าทำทั้งคันตามที่หนูเข้าใจเขาเรียกว่าอาบน้ำหรือเปล่าใช่ไหมอาบน้ำทั้งคันคือหมายความว่าเอารถมาทำสีใหม่ทั้งคันแต่เป็นสีเดิมนะสีเดิมของตัวรถอย่างนั้นนะครับ
นี่เห็นไหมนี่เขาเรียกว่ากลับสี
อ่าฮะ
ครับ
เห็นไหมเขารถคันนี้เป็นสีเดิมคือสีบรอนซ์เงิน
กับสี ค่ะ
สีบอลเงินครับเดิมทีเป็นสีบอลเงินครับ
เห็นไหมเห็นไหมยังเห็นเรายังเห็นสีบรอนซ์เงินอยู่เห็นไหมลูก
ค่ะ
ใช่ครับ
เรายังเห็นสีบรอนซ์เงินอยู่
อ๋ออันนี้คือสีเดิมของรถคันนี้
สีเดิมสีเดิมแล้วเขาก็ทำเป็นสีแดงอ่าขึ้นมาตรงนี้
ใช่ครับถูกต้องครับ
ค่ะแล้วสีดำ
ซึ่ง สีดำนี่ไม่เกี่ยวเครื่องสีนี่ลูกแล้วลูกอ่าอ่าเฮ้ยถามได้
ถ้าเธอถูกต้อง
คนไม่รู้ต้องถาม
ผมไม่ต้องถามถามได้ค่ะใช่ค่ะ
ถูกต้อง ไม่ต้องอายไม่ต้องอาย
เพราะว่าตอนแรกพี่กำลังดูว่าถ้ารถคันนี้ถ้าไม่มีคนในนี้ไม่มีใครเอานะก็จะยกให้น้องเขาไปใช้
อ่ามีคนมีคนจะเอาแล้วใช่ไหมพี่
ยังไม่มีตอนนี้
ก็ก็คิดอยู่ถ้าคนทางบ้านที่อยู่ตอนนี้ไม่มีใครซื้อเดี๋ยวพี่ก็จะยกให้หนูไปใช้เลย
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อันนี้มีใครจะเอาไหมคะ ยังไม่มีใช่ไหมโอเคพี่หนูโอนเลย
<laughs> เออ
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ เล่มทะเบียนอยู่ข้างในนะ
อ่ะ
แล้วก็เดี๋ยวคุยกับเซลล์
โอเคค่ะได้โอนโอนเป็นชื่อหนู
จะเอา statement มาด้วยหกเดือน เออ
ใช่ค่ะรถนี้อาจจะต้องดาวน์นิดหน่อยนะคะผ่อนสบายๆเดือนห้าหกพันเองนะคะ
statement เนี่ยเข้าทางพวกกูเลย
อ่า
เบาๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ใช่
มึงมึงไม่ได้แดกพวกกูหรอกฟองเบียร์ หัวไหวกับมึงเยอะ นี่เรียกว่ารถกลับสีเพราะฉะนั้นใครที่รับได้รถกลับสีนะครับท่านมาดูคันนี้แต่ถ้ารับไม่ได้หาตัวเลือกอื่นเลย
ครับผม ครับ ครับ ครับ
อันนี้บอกกันตามตรงเพราะคนซื้อรถมือสองผมเข้าใจท่านผู้ชมดีต้องการดี
ครับ
ราคาสมเหตุสมผลและขอเดิมเขาว่าเพราะว่าเวลาขายต่อต่อจากนั้นไปเวลาท่านเดือดร้อนจะได้ขายได้
ใช่ ถูกต้อง
จำไว้นะหนูรถกลับสีอาจจะขายต่อยากนิดนึงแต่อยู่ที่ว่าคนเข้าใจจะหา
อืม
the one คนนั้นเจอไหม
ใช่ครับ
คนที่เขาตามหาซีวิกรุ่นนี้แล้วสีแดง
ใช่ครับ
จะถูกจะแพงขอแดงไว้ก่อนเหมือนปากหนู
อืมเยี่ยมเลยแต่ผมต้องอธิบายแบบนี้ครับพี่โก้
ว่า
ว่าไอ้รถแบบนี้ครับ
อืม
แน่นอนแหละมันมีไว้สำหรับใครบ้าง
อืม
มันมีไว้สำหรับคนที่อยากมีอัตลักษณ์บุคคลคือบุคคลคนเดียวขับไปไหนก็รู้ว่าเฮ้ยนี่รถมึงนะขับไปไหนก็รู้ว่านี่รถมึงนะเขาจะเลือกกันแบบนี้
อืม
ถ้าทุกท่านไม่อยากซ้ำใครนี่คือเป็นหนึ่งในตัวเลือกเลย
ถูกต้อง
ครับผม
ถูกต้องถูกต้องดูจากรอบคันที่ทำสีมาทั้งคันนะครับขออนุญาตดูซอกประตูหน่อยมานี่ฟองเบียร์เดินตามพี่มาพี่จะสอนวิธีการดูรถให้
ครับ ครับ ยินดีครับ นี่
เวลาเจอหนุ่มๆมาจีบ
เออ
จะได้พูดเลยหนุ่มจะได้ถอยเฮ้ยรถพี่กลับสีมานี่คะ
อ่ะ เฮ้
สำหรับคนนั้นไม่ต้องกระตุกเฮ้ย
ย เฮ้ย
มันรู้มากว่ะอ่า
สัตว์แม่งรู้ได้ไงวะอ่า
สีแดงทำเขาเรียกว่าซอก
ครับ ชอบ
ก็
ซอกซอกจะต่างจากหลืบ
<laughs> ก็
ซอกที่ตาจะมองเห็น
แต่ซอกนี่ตามองเห็น
หลืบนี่มองไม่เห็น
มองไม่เห็นละ
มันจะลึก
อ่ะฮะ
อ่า
อาทิเช่น เนี่ยเราเราเห็นซอกน้องเขาอยู่
ซอกแขน
ซอกแขนเห็น
เห็นนี่ซอกแขนเห็น
ครับ
แล้วถ้าลึกลึก
หลืบจักรแล้
หลืบ แล้วอ๋อมันจะมีบังมีบัง
ปิด
แล้วถ้าเป็น
ปิดอยู่
ไม่เห็น
ร่องนะคะ
ถ้าเป็นร่อง
ถ้าเป็นร่องเนี่ยมันอยู่ถ้าเป็นร่องนี้ได้เป็นเป็นเหมือนสองอย่าง
ครับ เป็นสองอย่าง
แสงตกกระทบ
อ๋ออ๋อแสงตกกระทบ
อ่าร่องนี้ต้องใช้แสงคำนวณ
อ๋อใช่แสงคำนวณเลย
บางทีเนี่ยร่องอาจจะมืดมองไม่เห็นแต่ถ้าแสงตกกระทบ
ครับครับ อ๋อ เป็นไง
เราจะเห็นในร่อง
เราอ๋อเห็นในร่อง
คำว่าร่องเป็นศัพท์
ร่อง
adverb ขึ้นมาอีก
เป็นเขาเรียก subset
อยู่ที่อยู่ที่แสงแสงมีตัวเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวกัน
อ๋อแต่ แต่ถ้าเป็นร่องแบบนี้ปุ๊บ
แสดงว่าสู้ตายลิโพ
เยี่ยม
นี่หัวก็ต้องไว
ค่ะ
<laughs> ไม่เล่นวะ
อันนี้พวงมาลัยเปลี่ยนมาหรือพวงมาลัยเดิมลูก
พวงมาลัยเปลี่ยนค่ะ
เปลี่ยนมา
ใช
ใช่แล้วครับ
นะค่รับอ่าพวงมาลัยเปลี่ยนมาพอเปลี่ยนมาปุ๊บแอร์แบ็กคือถุงลมจะไม่มีละ
ถูกต้อง
อ่าแอร์แบ็กถุงลมจะไม่มี
ครับ ครับ
นะครับเกียร์เป็นระบบแบบไหนเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ออโต้ลูก
ออโต้ค่ะ
เกียร์ออโต้แสดงว่าเรามีความรู้มาก
ค่ะ
นะครับ เบาะที่เป็นเบาะแบบเดิมหรือเบาะแต่ง
พอแต่ง
เบาะแต่งเบาะแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรลูก
ใช่ ต่อแต่งไง
เดี๋ยวนะ
เออ
หลังกล้องทุกคนอาจจะไม่เห็น
ครับครับครับ
มึงเห็นเนี่ย
เห็นครับ
หลังกล้องคนไม่เห็น
ครับ
หน้ากล้องมานี่
เออ
อ่ะพอมาหน้ากล้องปั๊บ
ครับ
ค่ะน่ารักแต่หลังกล้องเมื่อสักครู่นี้
เออ เป็นไง
เบาะแบบนี้เขาเรียกว่าเบาะอะไร
ก็คนมันไม่รู้อ่ะพี่ทำยังไงอ่ะพี่
กูรู้เลยว่า
เออ ว่า
แฟนที่เลิกไปเนี่ย
เออ
มันห้าว เชื่อกูเหอะ
เออ
กิริยามันอยู่
ขยับขนาดนี้
หลังกล้องอยู่เงี้ย
อ่า
แบบแล้วก็ทำเงี้ย
ขอท่าตอนเดินไปขี้แบบเมื่อกี้ทิ้งให้ให้ให้คนดูดู ไปไหนพี่ไปไปไหนฟองเบียร์ไปไหนอ่ะ
เข้าน้ำค่ะ
ไปไหนอ่ะ
เข้าน้ำค่ะ
ไปไหนนะอ๋ออันนี้เสร็จยัง
เข้าน้ำค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
เอาไปไหนมา
พี่
เข้าน้ำมาค่ะ
เร็วๆมาโปรโมทรถต่อ
เบาะแบบนี้ก็เรียกว่าเบาะ bucket seat
บัตรกันซีครับแบบปรับได้นะแบบปรับได้ใช่ครับ
อ่า แบบปรับได้ เงี้ย
เป็นเขาเรียกเบาะกึ่งหลังแข็งนะพี่นะ
ไอ้หนูมานี่ไอ้หนูฟองเบียร์มานี่
อ่า
จะบอกให้ว่า ดีมาก
อ
เบาะแบบนี้เนี่ยปีกเงี้ยเขามีไว้ทำไม
ืม
มีมีไว้กันแบบเวลาขับเร็วๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมใช่ใช่
ตัวมันจะไม่เคลื่อนเวลาเข้าโค้งตัวจะอยู่กับเบาะ position มันจะได้
ค่ะ
ครับ
อ่า position มันอืม มันดำด้วย position มันจะได้แต่เบาะตรงนี้อย่างนี้ดีอย่างหนึ่ง
ค่ะ
bucket seat
ครับ
อืม
คือถ้าเป็น full bucket seat เวลาหนุ่มๆมาจีบแล้วขับรถซิ่งมาจีบ
ครับครับ
โทษทีนะฟองเบียร์รถพี่อาจจะนั่งลำบากอ่ะทุกคนมุกผู้ชาย
ค่ะ
นั่งลำบากจะโชว์รถตัวเองแต่ง
ก่อนทดแต่ง
นั่งลำบากหนูพูดสวนไปเลยใส่เบาะหลังแข็งมาละคะ
ใส่เบาะหลังแข็งมา
ใส่เบาะหลังแข็ง
อ่า
เนี่ยนี้ครับเบาะเบาะเบาะอาจจะไม่แข็งครับแต่หลังแต่ของที่หลังน้องแข็งแล้วครับโอ้ยแข็งแล้วครับ
เอ๊ะใส่เบาะหลังแข็งมาหรือเปล่าเบาะหลังแข็งคือปรับไม่ได้อันนี้ยังปรับได้อยู่
ค่ะ อ๋
เขาเรียกว่ากึ่งหลัง
เห็นไหม
อ
แข็ง
อันนี้ยังปรับได้อยู่อันนี้คือกึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้ยังปรับได้อยู่แต่ถ้าหลังแข็งมันจะตายตัวแบบนี้เลยลูกมันจะเป็นอย่างนี้เลย
และและปรับไม่ได้เลย
ปรับอะไรไม่ได้เลย
อืม
ใช่ครับทำอะไรไม่ได้
ปรับเดินหน้าถอยหลังได้อย่างเดียว
ค่ะ
ถูกต้อง
อ่า
ก็คืออันนี้จะเป็นข้อดีใช่ไหมสามารถปรับได้
อ่ะก็ก็อยากซิ่งได้ไง
โอเค
อยากจะซิ่งแต่ก็ไม่ซิ่งจ๋า
อืม
อืมแต่คือซิ่งจ๋าคือปรับปรับไม่ได้เลยใช่ไหมมันต้องหลังตรงเลยใช่ปะ
เออ มันต้องปรับไม่ได้เลย มันต้องหลังตรงเลยหลังตรงเลยหลังตรงเลย
ใช่
ค่ะ
นะข้างในให้ดูมามีจอมาให้
ค่ะ
นะครับมีจอมาให้นี่เป็นโซนตัวนอกละมึง ใช่ไหม เป็นอะไรโอมอีกเที่ย นี่เป็นคอนโซลตัวนอก
เป็นอะไรหมายถึงพี่โอมใช่ไหมเป็นอะไรไม่ได้หมายถึงจอ
มี navigator ใช่ มี navigator มาให้นะเอากุญแจมา
ค่ะ
เวลาเปิดกุญแจให้มีสไตล์ลูก
ค่ะ
One two three
อย่าอย่าแบบ
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ไม่ไม่หนูไม่ทำอย่างนั้น
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ต้อง
อยู่แล้ว
เฮ้ย
ใช่ไหม
เฮ้ยเท่เลยนะ
พอเดินมาถึง รถปั๊บ
one two three ฮึบฮึบนี่
โอ้ยดูดีหล่อเลยอ่ะอ๋อพี่โก้คะ
อ๋อ
พอก่อนพอก่อนพอก่อน
เท่มาก
ค่ะ
พอก่อน
จากใจนะลูกเสียงหนูเมื่อกี้ดูปลอมมากเลยลูกปลอมมากค่ะแม่
เห็นไหม Civic รุ่นนี้จะเป็นรุ่นแรกที่มีจอดิจิตอลอยู่ตรงนู้น
ถูกต้องครับ
นะครับแล้วก็มี
และมีถึงสองจอแยกออกมาด้วยกัน
อ่ามีจอเนี้ยนี่เป็นวิทยุตัวนอกที่ที่คอนโซลนี้เป็นของตัวนอกแหละมี navigator ของญี่ปุ่นด้วยนะครับใส่จอไม่ท่านเรียบร้อยแล้วท่านหมายความว่าใส่เหยียบเบรกใส่เกียร์ถอยจะมีกล้องหรือเปล่าคันนี้
ค่ะ
มีกล้องให้ท่านด้วย
ก็คืออันนี้แบบแต่งสำเร็จไปเลยใช่ไหม
กล้องเป็นยังไงกล้องไปดูกล้องหนูไปดูกล้องท้ายรถดิ
ไปไปอ่าไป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 
หนูไปดูกล้องดิว่ากล้องมันอยู่ตรงไหนพี่ไม่รู้ตำแหน่งกล้องมันอยู่ตรงไหนไปดูกล้องถอยหลังเออ
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวดูกล้องเนี่ย ใช่ค่ะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้กล้องกล้องตรงนี้นะดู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 ไว้นะคะดูไว้นะ
เออลองดูกล้องก่อน
ดูไว้นะ
ตับมันไม่เห็นไม่เห็นก็ต่ำนิดนึงลูก
ก้ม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 หน่อยลูกก้มหน่อยลูกอีกหน่อยอีกหน่อยลูกอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึงค่ะ
มันอยู่ตรงไหนมันอยู่ไหนอยู่ตรงไหนอยู่ไหนเออ
เออเห็นกล้องยังลูกเห็นกล้องไหม
เฮ้ย ไหนอะเข้ามาใกล้ๆลูกเข้ามาใกล้ๆไอโอมาจัดทรงผมน้องนี่กูว่ากล้อง
เข้ามาใกล้ๆลูกเข้ามาใกล้ๆหน่อยค่ะ นี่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 ได้แล้วนี่ได้แล้วได้แล้วนะเออ
เออเออเออ
เออ
เออ เออยังคงยังคงใช้ได้ดีมุกนี้
อ๋อ เอาละ
ขอ
เอาละ
มาลูกเหม็นควันเออคันนี้ราคาเท่าไหร่ครับโอม
เออ พอแล้วค่ะลูก
คันนี้ราคาเท่าไหร่
อะไรนะ
โหเบ้ขวาด้วยคันนี้ราคาเท่าไหร่
คันนี้เหรอพี่
อืม
เปิดหน้าร้านอยู่สามสามเก้า
สามแสนสามหมื่นเก้าพันบาท
เอาอย่างนี้เดี๋ยวให้ส่วนลดให้น้องพูดดีกว่า
อ่ะ
อ่ะมา สำหรับวันนี้นะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้เท่านั้นนะวันนี้เท่านั้นนะ
ค่ะ วันนี้เท่านั้น
ถ้าทุกท่านเห็นรถคันนี้แล้วเพราะว่าโอกาสพิเศษที่ทั้งพี่โก้มาน้องฟองเบียร์มาเดี๋ยวคันนี้เราจัดโปรโมชั่นพิเศษไปให้แต่ที่สำคัญถ้าท่านออกรถทันภายในเดือนนี้นะครับ
อืม อืม อืม
เราพาทุกท่านไปดื่มด่ำบรรยากาศที่ดีๆที่ร้านโรงสีสตูดิโอด้วยหนึ่งคันมีสิทธิ์สองท่านเท่านั้นนะครับผม
อืม อืม
ค่ะ
คันนี้เปิดหน้าร้านอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท
สามแสนสามหมื่นเก้าพันบาท
หนูอยากลดให้เท่าไหร่คะ คิดดีๆลูกหนูหนูถามพี่ก่อน
เหลือ สามแสนสามหมื่นเก้าพันบาท ใช่ไหม
อ่ะ
สามแสนสาม
อ่ะพี่ลดให้สองหมื่นแล้วกันให้หนูเลย
ไม่
ลดให้สองหมื่นป่ะ จริง ลดให้สองหมื่นป่ะบอกราคาไปลูก
สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
เอาแค่เท่านี้พอครับ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับคันนี้อาจจะต้องดาวนิดหน่อยนะครับอาจต้องดาวสักประมาณ
โอ้โห
สี่หมื่น นะครับ
เออคุ้มอยู่นะหนูว่าสำหรับคนแบบ
นะ ใช่ครับ
ชอบรถแต่งเนาะแต่ว่าไม่ต้องไปเสียเงินทำสีเอง ไม่ต้องแต่งรถเอง
เราทำมาครบแล้ว
ใช่ ครบแล้วก็แค่แบบไปเติมอ c เซสซอรี่นิดหนึ่งที่ตัวเองชอบเนาะ
ใช่ครับถ้าใครออกรถคันนี้แล้วเดี๋ยวให้น้องฟองเบียร์มาปล่อยรถให้ได้ไหม
กับสีก็คือโอเคแล้ว ได้
จริงนะ
ได้
เอาล่ะ
เฮ้ยเวลาเวลาคุยอะไรหันเราเป็นเราอยากเป็น เอ็ม ซี ป่ะ
อ่า
เรามองกล้องหันตรงๆหันตรงๆแล้วมอง
หันตรงๆ
ตรงๆ
กล้องเออ
ครับ
เอออย่างนั้นเราคุยกับกล้อง
ค่ะ
ครับครับอืม
อืม แต่มันบุคลิกภาพมันจะได้ดี
มันจะต้องมองกล้องใช่ไหมอาจจะต้องอาจอาจจะต้องขยับซ้ายให้อ่ะขยับซ้ายนะอ่ะโอเคโอ
เออ
โอเค
เคต่อต่อมองหันหันตรงๆค่ะไม่ต้องเอียงค่ะ
มองหันไม่ต้องอืม
โอเค อ่ะ
ค่ะ
อ่ะพูดพูดตามกล้อง
พูดตามพูดตามอมอมไอ้คนนำพูดอ่ะ
พูดพูดตามนะคะพูดตามนะคะพูดตามมองมองกล้องนะ
ค่ะ พูดตามค่ะ
มังสีโส
มังซีโซ
ซีเกเหล่ากาย
ซีเก๋เหรอไก
ไหลซีซี
ไหลซี่ซี่
ไหลปีเอ็งเอ็ง
ไหลปีเองเอง
อันนี้ก็เชื่อ
เนี่ยมันก็ต้องอย่างเงี้ย
อันนี้ก็เชื่ออันนี้ก็เชื่อคนง่าย
เออนี่ก็เชื่อคนง่าย
นี่ก็เชื่อคนง่าย
เออ
วิ่งไปแล้ว สองแสนสามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย
ใช่แล้วครับ
กับอีกสามกิโลนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ถามผมนะเขาถามผมในงบประมาณสามแสนหนึ่งใช่ไหม
อ่ะ ใช่ครับสาม
ใช่
ที่คุณตั้งราคามาผมว่าไม่ไม่แพง
หนึ่งเก้า ใช่ครับ ครับ
ใช่ราคาไม่แรง
ไม่แพงแต่อยู่ที่ว่าตรงสไตล์ของคุณไหมกับรถสีแดง
ใช่
นะครับซึ่งผมติคุณต่อหน้าเลย
ได้ยินดี
คุณต้องซ่อมเบาะให้ลูกค้า
เนื่องจากว่า
รางเบาะไม่ขยับ
ถูกต้องครับ
รางเบาะไม่ขยับนะครับแล้วก็ถ้าใครจะซื้อคันนี้ผมบอกให้พี่อมตรงๆพี่อมเก็บให้
ได้ครับพี่ ครับ ครับ
ผมกับพี่อมรีวิวกันบ่อยแล้วผมไม่มีชม
ได้ครับ ครับ
น้องอาจจะงง
อ่า
ว่าทำไมพี่มาทำไมพี่ติอย่างเดียว
ค่ะ
พี่มาเป็นตัวแทนท่านผู้ชมเราต้องติ
ครับ
ใช่
ฐานสปอยเลอร์เก็บสีให้ลูกค้าได้ไหม
ชอบ
ฐานสปอยเลอร์เก็บสีลูกค้าได้ไหมอันนี้เก็บสีมาแล้วนะแต่เก็บสีใหม่อีกรอบได้ครับ
อ่ายิงซิลิโคนให้สวยหน่อยก็ได้
ได้ครับแต่ทำให้ใหม่ครับแต่ทำให้ใหม่
อ่า ขัดสีสักรอบหนึ่งขัดสีสักรอบขนแมวเยอะ
ได้ครับ ได้ครับพี่
นะครับสามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันให้แบบนี้ไปเลย
ได้ครับ ครับ ให้แบบนี้เลย
ให้เต็มที่ไปเลยเพราะ
ใช่ครับ
ลดอีกได้ไหมคะจ๊อบ
อะไรนะคะ เชิญครับตรงกลางค่ะ
<laughs> เป็น สามแสนหนึ่งหมื่นถ้วนไปเลยไม่ได้หรอ
สามแสนหนึ่งหมื่นถ้วนไปเลยไม่ได้หรอ
ใช่เก้าพันก็คือให้หนูไง
พี่โก้ถามน้องเขาหน่อยดิ
เข้ามา
มันเป็นใครวะ
สามแสนราคานี้ต่อรองได้
มาคุยกันมาคุยดีกว่ามาคุยดีกว่าใช่ครับ
มาคุยกันมาคุยกันมาคุยกันจับไฟแนนซ์ได้เท่าไหร่
แต่หนูว่าราคานี้คุ้มแล้วนะ
จับไฟแนนซ์ได้เท่าไหร่
สองแสนแปด
สองแสนแปดดาวหน่อยเหมือนที่เราบอกเมื่อกี้ดาวสี่หมื่น
ใช่ครับดาวสี่หมื่นใช่ครับน้าประมาณสี่หมื่น
ดาวสี่หมื่นถ้ามาดูรถนะครับสิ่งที่ผมพูดคือติจริงๆภายในคงไม่มีอะไรกันมาก
ครับ ครับ ครับ
ภายในไม่มีอะไรกันมากสิ่งที่โอมต้องแก้คือเบาะเพราะเบาะตอนนี้ถอยยาวอยู่แล้วโอมก็รู้ละ
ครับ
รู้ก่อนที่จะไปถ่ายทำคันนี้ว่าคันนี้ลองไม่ได้เพราะเบาะขยับไม่ได้นะครับเพิ่งได้รถมาเหมือนกัน
ครับ ครับ แน่นอน
นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บงานหน่อยที่ผมพูดทั้งหมดโอม
ดีๆครับ
และเต็นท์อื่นๆที่ผมไม่ถ่ายทำผมพูดอย่างนี้เลย
ครับ อืม
พ่อค้าเดี๋ยวนี้ ซื่อสัตย์ในอาชีพ
ครับ
คือเอารถมาได้แบบไหนจากลูกค้า
ครับ
ให้ลูกค้าเห็นสภาพดั้งเดิม
อืม
ค่ะอืมดีนะ
เหมือนฟองเบียร์มาขาย
ครับ
ค่ะ
สภาพนี้เลย
ค่ะ
อืม
แบบนี้ก่อน
ครับ
แล้วพี่เชษมาซื้อพี่เชษชอบรถชอบรถฟองเบียร์คันเก่า
อืม
ค่ะ
ครับ
เห็นว่าเดิมๆเนี่ยฟองเบียร์ใช้มาเป็นแบบนี้
อืม ครับ
แล้วก็ต่อรองเรื่องราคาเสร็จอยากจะได้อะไร
ค่ะ
อืม
เก็บสี
อืม
ขัดสี
อืม
เก็บนู่นเก็บนี่
ครับ
ค่ะค่ะ
ทางโอมก็จะจัดการให้
ใช่ครับ
นี่คือผมบอกว่านี่คือการค้าขายปัจจุบันที่ทุกคนจะต้องทำตามผมพูดอย่างนี้นะครับเพราะว่าผมว่ามันเป็นการซื่อสัตย์ต่อลูกค้า
ครับ
ค่ะ
แล้วมันทำให้ชื่อเสียงของเต็นท์มันอยู่ได้ยั้งยืนยงเหมือนอาชีพพวกเราเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
ครับ
อาชีพพิธีกร
ครับ
ถ้าเราทำงานเต็มที่
อืม
ถ้าเรารู้จัก ให้
อืม
นึกออกไหมบางคนทำตามเงินผมว่าไม่ได้หรอกครับ
ครับ ไม่ได้ครับ
ทำต้องทำงานให้เต็มที่ performance ต้องเกินร้อย
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
ขี้หมูขี้หมาต้องหนึ่งร้อยยืนพื้นเข้าไว้
หนึ่งร้อยยืนพื้น
ถูกต้อง
ไม่มีช่องไหนให้เจ็ดสิบช่องไหนให้ร้อยยี่สิบไม่มี
เราต้องเต็มที่เข้าไว้
ต้องที่เข้าไว้
นะครับหน้าที่การงานมันจะไหลเข้ามาเอง
ครับ
ค่ะ
ความสามารถมันฝึกฝนขึ้นมาต้องการอะไรคุณไม่เล่นหรอก เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้ผมบอกท่านผู้ชมนะครับกับราคานี้ทั้งหมดสี่คันที่ผมบอกไป
ครับ ครับ
ค่ะ
สำหรับดีคา
อืม
ผมรีวิวมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วผมว่าเกินสิบครั้งละ
ครับ เกินครับ
พี่มาเกินสิบครั้งแล้วฟองเบียร์
อืมค่ะ
ครับ
แล้วพี่ก็กล้าพูดว่ามีลูกค้าที่เดินมาแล้วบอกว่าดูจาก XO Autosport มา
ถูกต้องครับ
ผมกล้าพูดตรงนี้ว่า ติผมติ
อืม
ผมไม่สนใจว่าผมเป็นเพื่อนกับโอม
ครับ
โอมจะให้ผมมารีวิวจ่ายสตางค์ให้ผมมารีวิวแล้วผมจะต้องบอกรถโอมดีทุกคัน
ครับ
ไม่ใช่
ค่ะ
ไม่ดีผมก็ไม่ดี
อืม
ไม่เอา
ครับ
ไม่ถ่าย
เออ
ก็มีบางคันโอมรู้ว่าไม่ใช่อย่างเงี้ยแห้งไป
ครับ เออ ครับ
ให้พี่โก้ถ่ายไม่ได้
ครับ
โอมก็ไม่ถ่ายโอมก็ต้องไปเก็บงานมาให้
ถูกต้องครับ ไม่ฝืนไม่ฝืน
นี่คือความจริงใจทั้งหมดในอาชีพที่โอมมีนะครับและใครสนใจผมขึ้นข้างล่างนี้ให้โทรหาดีค่ะและที่สำคัญที่สุดโอมก็มีช่อง
ใช่ครับ ครับ
YouTube ด้วย
ถูกต้อง
แล้วก็มีแฟนเพจด้วยท่านขออนุญาตนิดนึงถ้ากดแฟนเพจกดไลค์ของผมแล้ว
ครับ
แวะไปหาพี่โอมหน่อย
ฝากหน่อยเลยครับ
ค่ะ
แล้วเราจะเจอโอมกันได้ในงาน Souped Up ถ้าเกิดขึ้นได้เดือนธันวานี้พี่โอมจะเป็นพิธีกร ร่วมกับผม
ขอบคุณครับ
แล้วก็พี่เจมี่
ขอบคุณครับพี่
นะครับที่แล้วก็ที่สำคัญที่สุดย้ำอีกทีสำหรับโปรโมชั่นของ
ครับ
Dcar
ครับ
ทั้งราคาทุกคันที่เราตั้งกันมาสามารถต่อรองกันได้อีก
ครับ
เพียงแต่ท่านมีอะไรท่านบอกเราตรงๆท่านอย่ากักไว้
ครับ
แล้วที่สำคัญที่สุดซื้อรถภายในเดือนนี้
ภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้
ย้ำอีกทีโอม
นะครับถ้าท่านใดนะครับซื้อรถภายในเดือนกุมภาหรือรับรถภายในเดือนกุมภานะครับผมขอแค่เดือนกุมภาเท่านั้นนะครับเราจัด Privacy Party ให้กับทุกท่านนะครับที่ซื้อรถกับทางเราเราจะพาทุกท่านไปที่ร้านโรงสีสตูดิโอไปดื่มด่ำกับบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยาและอยู่ใจกลางเกาะเกร็ดเป็นร้านชื่อดังของจังหวัดนนท์อีกร้านหนึ่งครับบรรยากาศดีเยี่ยมเท่านั้นยังไม่พอเราเตรียมอาหารเป็น full set ไว้สำหรับสองท่านหนึ่งรถ หนึ่งรถหรือหนึ่งคันนะครับได้ สิทธิ์สองท่านนะครับรถหนึ่งคันได้สิทธิ์สองท่านเท่านั้นยังไม่พอครับเราจะพาทุกท่านไปล่องแม่น้ำเจ้าพระยาดูบรรยากาศตอน sunset หรือพระอาทิตย์ตกนั่นเองครับ
โอ้โหอยากไปค่ะแต่ว่า
อยากไปไหมครับแบบนี้ ถ้าถ้าทุกท่านอยากไปนะครับพิมพ์คอมเมนต์มาเยอะๆนะครับเผลอๆถ้าท่านมาซื้อรถกับเราน้องฟองเบียร์อาจจะได้ไปด้วยก็ได้ โอเคไหมคะ
มาซื้อรถนะคะ หนูจะได้ไปเที่ยวด้วย
ได้เดี๋ยวพาน้องฟองเบียร์ไปไป take care ลูกค้าภายในเดือนกุมภาดีกว่าอ่า โอเคครับพี่โก้
พี่ก้อเป็นไรคะ
กินอะไรอ่ะ
ฟองเบียร์อาบน้ำมาน้ำ
เหม็นเหรอ
เปรี้ยวพี่ผาย
กินกินอะไร
กินเปรี้ยว
กินกินผมเหรอ
แต่ว่ามันมีเลือดไหลนะ
ฮะ อะ อุ้ยตาโตซะด้วย
เฮ้ย พี่เขาพูดอย่างนี้เลยนะเมื่อกี้กินอะไรนะเปรี้ยวเหรอ
อืม
ถ้าถ้ากลิ่นเปรี้ยวเนี่ยผมรู้แล้วกลิ่นอะไรเขาบอกถ้าเค็มเยี่ยวเขาบอกเค็มเยี่ยวเปรี้ยวตกขาวชัวร์
กินอะไร
ชัวร์ชัวร์แบบเนี้ย
แต่ก่อนจากลากันไปครับพี่โอมอันนี้เราสำคัญมาก
ครับ
ต้องขอขอบคุณน้องฟองเบียร์
ขอบคุณครับ
สิ่งใดที่พวกพี่เกินเลยไปเพื่อความสนุกสนานนะครับท่านผู้ชมที่ดูไปคอมเมนต์ด่ากันชิบหายไววอด
ค่ะ
ใช่
มันเป็นการแสดงครับเราเตรียมกับน้องเขาไว้แล้ว
จริงๆ ใช่จริงๆทุกเทปอะครับพอเราลงจากรถมาเราขอโทษน้องเขาทุกครั้ง
ใช
นะครับใช่
ครับ
่
ครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันมันเป็นการเซตก่อนขึ้นรถอยู่แล้วนะครับอยากอยากให้ทุกท่านเป็นความสนุกสนาน
ถูกต้องครับเพื่อความสนุกสนาน ดูเพื่อความสนุกสนาน
ครับ
น้องๆหนูๆที่ต่ำกว่าสิบ แปด
เออ
ก็ขอให้มีผู้ปกครอง
ค่ะ
อ่า
แนะนำกันหน่อยนะครับเพราะฉะนั้น
ใช่ครับต้องใช้จักรยานในการรับชมด้วย
วิจารณญาณไอ้เหี้ยนี่ก็ตลกตลอดเวลาไอ้สัตว์
ครับ ครับอ่ะสำหรับวันนี้ขอขอตัวลาไปก่อนจับมือสามคน
ค่ะ
ไม่จับ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มาแล้ว warning
ไม่ใช่จับมือสามคนขอบคุณลูกค้าไง
อ๋อได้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 
โอเค โอเคแล้ววันนี้พวกเราสามคนขอตัวลาไปก่อนจะเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
ค่ะ
ไอ้ไอ้อ้าม